สวัสดีครับวันนี้เรื่องอยู่ในเวอร์เชียนอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมจะมา เราจะไป ประลองมวยกันนะครับผมโอเคอันนี้เป็นสนามในเมืองนะครับผม โอเคป้าย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ่านั่นไงนั่นไง สวัสดีครับคือผมมาประลองมวยครับทุยประลองมวยครับ โอเคครับ ขอให้มีความสุขนะฮะ มา กี่คนเอ่ย คนเดียว โอ้ยโทษ องบากเลยเตะแม่งเลย ตายอ้าวยังเหรอ อึดเหรออึดเหรอ อึดเหรออึดเหรอทืบซ้ำอย่างเงี้ยทืบซ้ำ โอเคไป เอาด่านสองกี่คนเอ่ย อุ๊ย อุ๊ยโทษโทษโทษ ว้าวโทษที อืม อืมโอ้ของขึ้นตอนไหนวะเนี่ย อืม ตายแล้วโอ้ จะตายง่ายกันจังเลย มาด่านสามโอเค อืม ต่อยต่อยเลย เร็วเหรอเร็วนักเหรอเร็วนักเหรอ อืม อะไรอะไรทำทำอะไร อืม อืม โว้ว เคาน์เตอร์ได้เว้ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา บายบายชาวโลก โอเคด่านต่อไป ไอ้อ้วนมาอีกแล้ว สักตรงหน้าด้วย อ้วนเหรอ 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 โว้วข้างหลัง ชอบตุ๋ยเหรอเราอะ ชอบตุ๋ยชอบตุ๋ยพวกชอบตุ๋ย พวกเกย์พวกเกย์ โว้ว เตะยอดหน้า อืมเคาน์เตอร์กับอืม อืม โอ้ย องบากแม่งเลย โอ้ย โอ้ย องบากองบาก องบาก เตะ ว้า โอ้เลือดเลอะชุดเลย ไม่ ต้องส่งร้านอกซักรีดแล้วงี้ กี่คนเอ่ย อืมข้างหลังโดนเกาะอ้าวล่วงเลยเหรอ อ้าว เตะแรงเปล่าเวเชียน ว้าว อืมแจกองค์บากคนละทีเฮ้ยจะอ่ะ อืมแจกคนละทีเอาไม่เตะวะ หักแขนแม่งเลย หันไปเตะข้างหลังต่อยต่อยต่อย อืม อืม ทำอะไรทำอะไรอืมฝ่ามืออรหันต์ ว้าว what the fuck มานี่มานี่ อืมหัวโขกไปซะ จะปุ๊บ อ่าอืมฝ่ามืออรหันต์ อืม ข้างหลัง ทำไรอืมฝ่ามืออรหันต์ องบาก องบาก ถีบอืมเคาน์เตอร์กลับ พี่จะต่อยแม่งเลย อืม เคาน์เตอร์ฝ่ามืออรหันต์อืม ยืนเออยืนเอออะไรเจอส้นตีนนี่ นอนสุบสวยแน่ ว้าวไอ้อ้วนสี่คนโอ้ my god อือหืออ้าวตกเลยโทษโทษ อืมอ้วนไม่ต้องเสือกสัตว์กูรู้มึงโหด อุ๊ยอุ๊ย เอาอะครับอืมโดนโดนทำร้ายกูต้องโดนอย่างนี้ อุ๊ย อ้วนเอาเหรออ้วนเอาเหรอ อ้วนเอาเหรอ ต่อยแม่งเลย โอ้ฟัก ต่อยหน้าไอ้อ้วนนี่อืมอุ้ยโดนศพ ขี้ขวาขี้ขวานั่นแหละอืมโอ้ยเซเซ ผมก็หันรักอืม เฮ้ยจะอืมโอ้ส้นตีน เฮ้ยจะปุ๊บเอ้าเอ้าเฮ้ยยาเวเชียน เอ้า <laughs> อะไรวะบั๊กเหรอโอ้ my god บั๊กอะไรกัน โว้ ต่อยแม่งเลย เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม ว่าเอาเอาเหรอฮะฮะ องบากเลย โดนนี่ไปป่าชาวโลก จำหน้าไม่ตายไม่ตายมานี่ไม่ตายมานี่ ลงไป ลงไป โอเคนะครับสำหรับ part สองก็จบแล้ว ไม่มีแล้วมาแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ